เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมข้างในกันนะคะ เป็นข้าวเหนียวดำนะคะ แล้วก็ไส้มะพร้าวอ่อน ส่วนของแป้งหุ้มไส้นะคะ จะเป็นแป้งข้าวเหนียวขาว แล้วก็แป้งข้าวเหนียวดำ หรือว่าใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ วันนี้จิมใช้2สีผสมกันค่ะ มีน้ำใบเตย แล้วก็ส่วนของหน้ากะทินะคะ จะมีน้ำสะอาด มีหัวกะทิ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือค่ะ ส่วนผสมของไส้ขนมนะคะ ก็จะมีเนื้อมะพร้าวอ่อน มีน้ำสะอาด น้ำตาลมะพร้าว มีเกลือ ตั้งกระทะใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็ใส่น้ำสะอาดลงไป เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เราจะผัดให้น้ำตาลงวดก่อนนะคะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้เหนียวดูก่อนค่ะ ระหว่างนี้ต้องคนตลอดเวลานะคะ ต้องเคี่ยวจนกว่าน้ำตาลจะเหนียวนะคะ ค่อยใส่เนื้อมะพร้าวลงไปค่ะ พอเราเคี่ยวสักพักนะคะ จะเห็นว่าน้ำตาลมีความหนืดนะคะ แล้วก็คล้ายๆออกจะเป็นสีคาราเมลหน่อยๆนะคะ เห็นไหม มันจะเหนียวๆนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นฟองใหญ่ๆเล็กๆแบบนี้นะคะ ฟองถี่ๆ แสดงว่าน้ำตาลเริ่มเหนียวแล้วนะคะ เนี่ย เอาพายตักขึ้นมาแล้วมันข้นแบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้ เราจะใส่เนื้อมะพร้าวลงไปเลยค่ะ นี่ก็ผัดจนกว่าจะเข้ากันดีเลยนะคะ แล้วก็ผัดต่อจนกว่าจะแห้งนะคะ จนสามารถปั้นเนื้อมะพร้าวเป็นก้อนได้ค่ะ แล้วก็ผัดจนแห้งแบบนี้เลยนะคะ จะเห็นว่าเนื้อมันมีความเหนียวแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย แล้วก็ข้นไม่มีน้ำนะคะ ตอนนี้ต้องคนตลอดเวลานะ ไม่งั้นมันจะไหม้ค่ะ เพราะว่าน้ำตาลจะเริ่มเหนียวเป็นคาราเมลแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ให้แห้งที่สุดนะคะ เวลาปั้นมันจะปั้นง่าย พอแห้งได้ที่เราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นก้อนเล็กๆกันค่ะ ไส้ขนมที่เราพักไว้ให้เย็นแล้วนะคะ เราจะนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆเล็กๆค่ะ อันนี้จิมเอาไปแช่เย็นไว้นะคะ มันก็เลยอาจจะแข็งนิดนึงค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อน ประมาณนี้นะคะ ลูกเล็กๆก็พอค่ะ เดี๋ยวเรามาทำส่วนของแป้งหุ้มไส้กันค่ะ ก็ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ แป้งข้าวเหนียวขาว ผสมกับแป้งข้าวเหนียวดำค่ะ แล้วก็ร่อนใส่ชาม เราจะใส่น้ำใบเตยลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆนวดค่ะ ถ้าใครไม่มีน้ำใบเตยก็ใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้เนาะ ใส่ใบเตยมันจะได้มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ นวดจนเป็นก้อนเดียวกันเลยนะคะ ค่อยๆใส่ไปนวดไปนะ อย่าใส่น้ำเยอะทีเดียวค่ะ เดี๋ยวมันจะเหลวเกินไปค่ะ เป็นก้อนแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เตรียมกระดาษไขนะคะ หรือว่าใบตองก็ได้ค่ะสำหรับรองขนมนะคะ เราจะปั้นแป้งนะคะ แล้วก็แผ่เป็นแผ่นบางๆ แล้วก็เอาไส้ใส่ข้างในค่ะ ไส้ที่เราปั้นไว้นะคะ ก็วางลงไป แล้วก็เอาแป้งหุ้มแบบนี้ค่ะ ส่วนที่เกินนะคะ เราก็บีบออกได้ แล้วก็คลึงๆนิดนึงค่ะ แค่พอหุ้มไส้มิดก็พอค่ะ ขนมเราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ เราจะพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวไปทำตัวหน้าขนมกันค่ะ เตรียมกระทะค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป แป้งมัน แป้งข้าวเหนียว แล้วก็ร่อนใส่กระทะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย คนให้แป้งกับน้ำตาลพอเข้ากันก่อน เติมน้ำสะอาดใส่ลงไป ค่อยๆเติมนะคะ แล้วก็คน ตามด้วยหัวกะทิ นำขึ้นตั้งไฟกลางนะคะ แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอกวนไปสักพักขนมจะเริ่มข้นแบบนี้นะคะ แป้งใกล้จะสุกแล้วนะคะ ลองชิมรสชาติดูได้นะคะ ถ้าใครชอบหวานชอบเค็มก็เพิ่มตอนนี้ได้เลย รสชาติของตัวขนมจะต้องออกเค็มๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวขนมมันหวานแล้วเนาะ ตัวกะทิจะต้องออกเค็มนำนิดนึงนะคะ กวนจนข้นแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้รสชาติจะออกเค็มนำนะคะ หวานตามนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดไฟค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปห่อขนมกันนะคะ อุปกรณ์สำหรับห่อขนมนะคะ ก็จะมีใบตองค่ะ ไม้กลัดขนมนะคะ แล้วก็ตัวนี้เส้นค่าค่ะ เราใช้เป็นทางมะพร้าวนะคะ หรือว่าใบมะพร้าวค่ะ ใบตองก็จะตัดมุมออกให้เป็นแหลมๆแบบนี้นะคะ เวลาห่อมันจะห่อง่ายค่ะ ก็จะมีใบเล็กใบใหญ่นะคะ เอาไว้ซ้อนกัน กะทิที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ กับขนมที่เราปั้นไว้ค่ะ เราจะเอาใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ เวลาจะห่อก็ตักขึ้นมาเป็นก้อนๆได้เลย จะง่ายนะคะ สะดวก วิธีห่อนะคะ ก็เตรียมใบตอง2ใบค่ะ ใบเล็กกับใบใหญ่ซ้อนกันแบบนี้นะคะ ใช้ช้อนค่ะ ตักขนมนะคะนี่ค่ะ เอากะทิราดให้ทั่วแบบนี้นะคะ แล้วก็ตักขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ค่ะ ถ้าชอบกะทิเยอะก็โปะข้างหน้าอีกทีนึงได้ ประมาณสักช้อนกว่าๆนี้นะ 2ช้อนได้ แล้วก็ห่อขนมค่ะ จับขึ้นมาเป็นมุมแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นมุมสามเหลี่ยม พับขึ้นแบบนี้ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ จัดทรงให้สวยงาม แล้วก็เอาทางมะพร้าวนะคะ คาดขึ้นมาแบบนี้ 2ฝั่ง ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ กลัดแบบนี้ค่ะ ถ้ายาวไปแล้วก็หักครึ่งเนาะ แบบนี้ค่ะ เวลากัดเราจะกัดแนวทะแยงแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ใบตองขาดค่ะ ขนมที่เราห่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่ซึ้งนึ่งค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณสัก 30 นาทีนะคะ หรือว่าดูจนกว่าขนมจะสุกดีเนาะ ถ้าห่อใหญ่จะต้องใช้เวลานานหน่อย ห่อเล็กก็ไม่นานค่ะ แล้วก็เรียงแบบนี้ค่ะ ให้เว้นระยะนิดนึงนะคะ พอมีช่องว่างให้ไอน้ำระเหยขึ้นมาด้วย เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมข้างในกันนะคะ โอ้ ร้อนๆเลย
กินยัง
เป็นข้าวเหนียวดำนะคะ แล้วก็ไส้มะพร้าวอ่อน แม่ชิมเนี่ย
แม่อินสีขาวมันก็หลง
ใช่
ขอชิมสีม่วงได้ไหม
เอาสีขาวได้ไหม สีขาวกับม่วงรวมกัน เอามะพร้าวอ่อนได้ไหม
แม่ มันขาวกับม่วงเหมือนกันเหรอ
คือตัวไส้เนี่ยจะมีความหวานหอมนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวอ่อนใช่ไหม มันก็จะหอมๆหวานๆค่ะ ส่วนข้างนอกเนี่ยคือจะออกเค็มนำนะคะ เค็มๆมันๆ มันกินพร้อมกันแล้วมันจะเข้ากันพอดีนะคะ ตัวข้าวเหนียวดำจะมีความหนึบนะคะ แล้วก็มีกลิ่นของข้าวเหนียวดำนิดนึงนะคะ หอมๆมันๆ แต่ห่อใหญ่ไปหน่อยนะคะเนี่ยค่ะ ตอนแรกว่าทำลูกเล็กๆ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ดูเป็นใหญ่เหมือนกัน พอทำออกมาแล้วค่อนข้างใหญ่ เอาเป็นว่าใครที่ชอบกินเมนูขนมไทยนะคะ ขนมใส่ไส้แบบนี้ก็ลองทำดูได้ค่ะ ใครไม่มีข้าวเหนียวดำนะคะ ก็ใช้เป็นสีขาวธรรมดาก็ได้ ใส่แค่น้ำใบเตย หรือว่าถ้าไม่มีใบเตยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ คือได้หมดเนาะ ลองปรับรสชาติดูค่ะ ส่วนความหวานความเค็มเนี่ยก็ลองชิมเอานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อาจารย์บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> อะไร วุ่นวายจัง